คุณคนส่งดาวให้พ่อๆก็จะหยุดไลน์ละอะไรนะมาดูกันอะไรนะคะอาคุณปนัดดาส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณนะคะบอกพี่กีรหมุนมากอะไรนะคะอัญญาอัญญาคุยต่อลูกอ่ะคุณนัดบอกให้คุณตำรวจไปซื้อเข็มขัดกับเจออัญญาคะบอกเจอพบปะประชาชนอ๋อคุณนัดส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณนะคะ แต่การพิธีก็อย่างเงี้ยน้ำโด่งนะแ๊้แท้สุดท้ายของพีแสงเล่นน้ำลายเล่นน้ำลายนเออนี่เขารู้นะว่าเล่นยังไงเนี่ยเขาเล่นทุกคำเลยเล่นน้ำลายอ่๋อเล่นน้ำลายเปล่าฟองไงฟอง เการจนาบอกให้ดาววิธีคนหลอ่อประมาณห้าสิบดวงจะหมดหรือยังจะหมดหรือยังเดียก,กวันดูคุณตำรวจแล้วค่ะอย่าลืมนะครับเข้าไปดูกันด้วยนะใน YouTube นะคะบีมออลชาแนลตอนใหม่อ,าาอะไรอะไรอันอันยาจ๊ะอันยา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 อันยาอัยา คุณขวัญใจส่งมา30คะแนนด้วยโอเคครบแล้วอันยาอัญาอัาอัญญาบอกบายหน่อยค่ะบายยค่ะบาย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 พูดสิบาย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 พูดบายบาย โอเคบายนะคะสวัสดีค่ะ,ะ,คะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ